ต่อน,นี้ไปก็กาศที่บรรดาท่านผู้โดบริษัทจีเจริญด้วยกรรมฐานน่การอธิบายกรรมฐานคืนนี้ขอตอเมื่อ,อคืนนี้ก็คืนนี้เราได้ย้ำกันถึงว่าจุดของการเจริญบระกรรมฐานนี่ก็คือให้ได้ดีก็คือหนึ่งตัดก,กังวลให้หมดขึ้นเที่ยวกังวลภายนอก ไม้กระบุคคลอื่นนอกจากตัวเราหรือว่าถูกังวลภายในในกระร่างกายของเราตัดทิ้งไปเลยเรื่องาระอันนี้เราไม่มีอีกเรามีแต่เฉพาะอย่างเดียวเดียวคุมจิตให้เป็นสมาธิหรือว่าใช้ปัญญาพิจารณารับรองความรู้ต่างความเป็นจริงแต่การที่สองเราเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ การที่สามนะครับนิว so ันห้ารายการและการที่สี่ทรงพรมิหารสี่นี่เป็นหลักใหญ่ในการควบคุมกําลังใจถ้ากว่าเราไม่สามารถจะควบคุมกําลังใจได้ตามนี้การเจริญและสมานก็ไม่มีผลนี่กฎสี่รายการนี้ของวันการทุนบริษัททุกคนจะต้องรักษาไว้ให้ได้จะต้องทรงไว้ให้ได้ด้วย ไม่ใช่สักรื่ว่ารำถ้ากดสี่เวลารนิประจำจิตขมันดาเป็นพุทธบริษัททุกนาจิตจนเป็นเอกเอกคตารมเริ่มีอารมณ์สมงตัวขึ้นชื่อว่ากังวลไม่มีมีสินบริสุทธิ์แต่าัถติวนหน้านได้ตามกำลังใจที่เราต้องการ จงพม,มีหารสี่ตลอดวันอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นผู้เขา้าถึงเปลือกความดีของพระพุทธศาสนาที่เราได้แค่เปลือกเท่านั้นสี่ประการนี้กนนี้การจะทรงความดีระดับเปลือกวันนี้ก็จะขอพูดต่อการทรงความดีระดับเปลือกความจริงระดับเปลือกไี่เป็นทางสี่ ถ้าเราไปสามารถจะทรงทางสได้มันก็ยังไม่ถึงเปลือกเว้นมา่จะถึงว่าถ้าจิตเราเข้าถึงปฐมฌานแล้วก็คงมีปัสนายานได้ที่เข้าถึงแก่นถึงแม้ว่าาอรมณ์จิตจะไม่เข้าถึงการสีแต่เป็นเพียงปฐมฌาน แต่ว่าจิตทรงมีปััชนาญาณได้ตอบทังโยกต่อเัิขโยกตามขึ้นไปอย่างนี้ชื่อ์ชิ้นแก่นเป็นสาระเป็นเป็นสารเงียงยอดเยียมที่พระพุทธเจ้าทรงการนมื่การื่อการทรงอารมณ์ได้เราจะไปพูกกันเรื่องว่าการสินสมาสุ้กสินพ่ออะไรต่อไปอีกนี่เรากันดับแรกเราต้องการทรงสมาะภาวนา สัถหาภาวานานี่แปลว่าอบายเป็นเคื่องสงบใจเป็นกำลังสำคัญใหญ่สำหรับนักปฏิบัติเพื่อความดีถ้าจิตใจของเราไม่สงบเสร็จแล้วความกังวลมันก็เกิดิีนมันก็ไม่ทรงตัวตอนนี้การแจ,จทรงพรามิหารสีมันก็ไม่เป็นไปตามความมุ่งหมายจะเจอมีปรสัายใหญ่ก็มาถลงผล มีความสงบที่ที่ว่าเป็นตัวทรงไว้ทั้งศีลทั้งสมาธิและปัญญาที่ความสำคัญม,มากจัดก็เป็นกำลังใหญ่ในการที่เราจะสงบจิตทีไรไงล้วก็มองดูหน้าของนิวรณ์ถ้าตอนนี้เราศึกษากันได้นิวรณ์ถ้าอารมณ์ใจของเราที่พอใจในรูปเลย รสอร่อยกลิ่นหอมหรือว่าเสียงเพราะอย่างนี้เป็นตน้นนี่เราพอใจในเรื่องสวยสดสด,สดงามกันเลยกันของสวยคนสวยสัตว์สวยใด้หมดหรือว่าสวยๆแล้วพนใจอยู่ในความสวยเราสวยคนอื่นสวยวมันก็เหมือนกันดวงวาวญาจิตพอใจในความสวยสดสด,สดงามอันนี้พระพุทธเจ้าให้ทรงระงับอารมณ์นี้ด้วย กายญตตาลสติเล้าสุภกรรมฐานต้องใช้อารมณ์ให้ถูกนี่เราว่าแต่เทน,นิวันนิวรนถ้าเราปราบนิวรได้จิดเราก็เข้าถึงปฐมฌานได้ในการจเจริญเทกรรมฐานไม่จําเป็นงเดิเพราะใช้อย่างใดอย่างหนึง่งตลอดกาลตลอดสมัยให้เป็นไปนตามอารมณ์ที่เกิดตัวเพียงที่ใช้โดยเฉพาะก็มีอยู่ปฏิยักรับฟัง เมื่อกิดมีความต้องการนักสวยและการเกิดขึ้นก็ให้ใช้พิจเจรณาในด้านอาสุภกรมฐานเป็นขอ,องสำคัญอสุภพภะแปลว่าความไม่ไม่สวยไม่งามนี่พือพทธเจ้าให้มองตามความเป็นจริงไอ้จริงที่เราเห็นว่าสวยเนี่ยมันสวยจริงๆหรือยังไงถ้าเราเห็นคนสวย คนสวยสวยจริงๆมันต้องไม่สกปรกถ้าเราสกระปรกววแล้วยะให้มันสวยยังไงก็ใช้ไม่ได้แต่คนก็ดีใส่สุดดีที่เราเห็นม่าสวยแล้วก็มองดูหาความจริงถ้ามันสวยจริงๆดีจริงๆสะอาดจ,จริงๆแล้วก็ไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องอาบผ้าชำระร่างกายตัวมันเป็นอย่างนั้นได้กา,ายจะทรงความดีอยู่ตลอดเวลา นี่คนก็ดีใส่คนดีที่เราว่าสวยแ่ะต้องชำระร่างกายหรือเปล่านี่กันดูกันแบบผิวเผินที่เราเห็นดได้ไง่งไงวันนี้ถามว่าจะไม่อาบน้ำสักเจ็ดวันหรืมาทนไม่ไหวเจ้าตัวเองก็ทนไม่ไหวไอ้เกิดกลางไปใเหงื่อใครเต็มไม่้วความสโสโคกที่มาเอาสวยอะไรไปโดน นี่ใจก็เรามันหลอกตัวเราเองไนะอ้ของที่มันไม่ดีไปหาว่าดีมันก็ลงนรกกันที่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะเป็นเทวดาบ้างเป็นปุถุ์บ้างเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นสนรกบ้างเป็นเปรตบ้างแบนสุรกายบ้างที่หมุนกันไปหมุนกันมาอย่างนี้ก็ไอ้ความโง,ง่คนติดของเลวหาว่าเป็นของดีที่มองเข้าไปทีทั้งคนและสัตว์ ถ้าลุหนังก็ไปหาเนื้อถ้าระดอกหนังก็ปลาหมดจะมีสภาพไปยังไงสิ่งที่เราคิดว่าสวยสิ่งที่เราคิดว่าดีจะมาติดอยู่ที่หนังกับปลานีด้เดียวเท่านั้นถ้าเลาะเข้าไปแล้วมันจะพบกับเลือดน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองปรากฏอยู่ภายในเลอดเนื้อขึ้นไปมีกระดูกเลือดตัดไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเกา่า คือเครื่องจากคุณท้งหลายภายนานเต็มไปด้วยความสกบูรอย่างนี้เรียกว่าใช้ทั้งกายยังคาตาลุสติและสุปกรรมฐานรวมกันมีหาจุดนี้ให้มันคบหาความจริงเราจะเรียนระภกรรมฐานให้เราค้นคว้าต้องการหาความจริงแล้วลองคิดดูที่ว่าถ้าสภาวะมันเป็นอย่างนั้นความจริงมันเป็นอย่างนั้นด้ากายมันสกปรณก็มันสะอาด ถ้าเราไม่สามารถจะมองเห็นภายในได้จิตมันดือ้อก็สิ่งที่มันหลั่งไหลจะภายในดูมันก็แล้วกันน้ำลายที่เราอมอยู่ในปากได้เวลาบ้วออกมาเรายิดได้ไหมน้ำลายอยู่ในปากเราเราอมได้เรากลืนได้ถ้าบ้วนออกมาแล้วเรากลืนีได้ไหมถ้าไม่กลืนเอาเข้าอมได้ไหมถ้าไม่ออมลรอมือแตะ แล้วก็มาเราเลียงหน้าทําได้ไหมเราก็จะบอกว่ามันสุกกรปกแต่ขอนี้มันสุกกรปกเรานี่มันอยู่ที่ไหนอยู่ในกายเราใช่ไหมอุจาระปัสสา,าวะก็ไม่ตัาเราคิดว่ามันสุกกรปกแล้วมันมาจากไหนอุจาระมาจากอาหารที่เราเลือกแล้วได้ดีของอย่างนี้ดีของนี้อย่างนี้อร่อยของอย่างนี้สะอาดสะอวกกิน ถ้ามราสกปรกเราก็ไม่กินเราคิดว่าเราสกปรกเราคิดว่าสะอาดแต่ไฟริงมาสกปรกกินเขไปแล้วเลือกแล้วด้วยการทับปงแต่เวลามันเป็นกากถ่ายออกมาเนี่ยหยิบได้ไหมอ้ายบอกว่ายิบไม่ได้มันสกปรกแล้วของทั้งหลายแล้วนี่มาอยู่ที่ไหนมันออกมาจากไหนออกมาจากกายเราใช่ไหมนี่ร่างกาย่ีที่สกปรกโคตรใสสักสิบวันมันก็ไม่จบ ที่ริรนากางแท่นี้ใช้ปัญญาเจรนาหาความจริงตัดความรู้สึกในครรมะให้มัสวยจดสุกงามสะอาดสะอานตามที่เราต้องการถ้าว่าการทั้งด้านวัตถุอะไรเห็นว่าสวยก็ต้องดูว่าวัตถุที่มันใหม่แล้วไม่เก่าได้ไหมก่อนที่มันจะเก่าถ้าเราปล่อยไว้ไม่มีอะไรปิดบังไม่เคยขัดสีเช่้อวิไว ปกี่ไม่ทีวันฝุนแล้วอมยาเข้ามาจัดความเศร้าหมองไม่ก็จะเกิดนี่เกิดจากกา,ายนอกเข้ามายุ่งกับมันที่ถ้า,าการภายนอไม่เข้ามายุ่งกับมันปล่อยไว้นานๆความเศร้าหมองก็จะเกิดึเองก็ไม่เก่ามันเสื่อมลงแอะไรที่สุดแั้วก็หลายตัว นี่เราถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณาอย่างนี้เป็นปกติอารมณ์ที่เริ่มในรักในความสวยส,วยส,วยสดงามก็จะงับไปความดิ้นรนในการต้องการความสวยสดงามมันก็หมดไปถ้าความดิ้นรนอย่างนี้หมดไปก็ชื่อว่าเราชนะมนิวรโตัวที่หนึ่ง <c oughs> เรากำลังจะก้า,าวเข้าไปสู่ปฐมฌานซึ่งเป็นหลักใจที่เรียนพิพาานญางให้ได้าราเรียจา อันีวอนตัวที่สองได้กระโทะความโกรธด้วยความเพียบบาดการคิดปะทุร้ายบุคคลอื่นที่มีในใจอันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศั์สันดาบบอกว่าให้ใช้ตายกับกุณาทั้งสองประการเ้าประหัตประหารไม่ตายความรักกรุณาความสงสารให้คิดด้วยว่าเขากับเรามีสภาวะเช่นเดียวกัน เกิดแก่เจ็บตายมีความทุกข์เหมือนกันถ้าเขามีความผิดสมมาบ้างเขาจงนึกถึงจิตใจของเราเพราะคนทุกคนเนี่ยที่กระทำไปแล้วทั้งหมดจะพูดก็ดีทำก็ดีเขาคิดว่ามันดีจีิงทำถ้าหาว่าเรา,เารู้มันเลวมันจะมีเหตุความเดือดร้อนก็ไม่ทำแต่ทำไมที่นี้ทำความทักว์ อันนี้กับภาวาจิตที่เป็นอ,นอนกุศลอกุศลในจิตคือความเร็วมันเข้ามาสิงใจมอนท้ายกับผีสิงมันยอมใจให้มอเมาเข้าใจว่าความเร็วเป็นความดีคนที่ถูกผีสิงหรือผีที่กิเลสสิงแบบนี้ก็เป็นการทีครูกคือการ,การให้อาภายัยเองเราทำผิดไม่ผิดระเบียบวินัยก็เชื่อเราให้อาภัยได้สาหรับส่วนตัว ถ้าผิดกฎหมายผิดวินัยผิดระเบียบอันนี้ต้องลงโทษตามวินัยตามระเบียบไม่ถิดไม่เย่ผิว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเพราะว่าระเบียบและวินัยั้งหมดเข้าวาไว้เื่อบุค,คณุณทาความดีที่ถ้าไปละเมิดเข้าก็แสดงว่าชั่วถ้าเราไม่ลงโทษก็แสดงว่าเราปล่อยเขาชั่วตลอดไปอย่างนี้ก็ไม่ื่อว่าเรามีจิตเมตตา,า,างความรักกรุณาความสงสาร คนที่รักกันสงสา,ยยา,งการกันก็ต้องระมัดระวังกันไว้ไม่ใครขั้วไม่ใครเลวนี่การลงโทษตามระเบียบตามในไตถือว่าเป็นการเมตตาปราณีเพื่อป้องกันไม่ให้เขาทำความทั่วนี่นเมื่อเรามีความรักความสงสารและความโกรธความยำยบายที่ประทุสร้ายมันก็ไม่มีแต่ถ้าราร์แห่งความรักความสงสารประเภทนี้เราทรงใจไม่อยู่ อง,อ,องสมเด็จพระบรมโรก็มีวิธีแนะนำอีกให้ใช้รกระสินสีอย่างรกระสินสีนรสนรสนนเรียกวันละกระสินโดยกระสินสีแดงสีเหลืองสีขาวสีเขียวอย่างใดอย่างหนึ่งจับก็ให้เป็นอารมณ์ให้จิตทรงในภาพรกระสินนั้นไว้ก็สามารถที่จะทำลายทโทจะจจริตได้ เมื่อจิตใจของเราทำลายโทสะจิตได้ก็จะมีแต่ลมเยือกเย็นถ้าโทสะต่ต็ลมเล่าร้อนถ้าลราดำทำลายมันได้มันก็จะมีความเย็นจิตจะมีความสุขจะทรงสมาธิอยู่ได้นานรีกว่าเราก็ใกล้จะถึงพระนิพพานเต็มทีที่ไปแล้วแม้แต่จะเรียนสมถะภาวนา,ภานี่มีวันตัวที่ทั้งความโ่วงเหงาเข้านอนตัวนี้แก้ไม่ยาก ให้ลืมตาให้กว้างบ้างเอามือส่ายตาบ้างเอาน้ำล้างหน้าบ้างเหันดูดาวบ้างเดินไปเดินมาบ้างนี่ตามวิธีที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำกับพระมหาบุคลานะเพราะว่ามหาบุคลานะกานไปปฏิบัติกับพระพุทธเจ้าท่านนั่งหลับนั่งงงพระพุทธเจ้าไปแนะนำให้ปฏิบัติตามนี้นี่ถ้าอาการอย่างนี้เกิดขึ้นเรแก่แบบนี้ ที่วรข้อที่สี่คือ,อถ้าจากุกจาความพุ่งสร้างและลำคาญอันนี้องค์สมเด็จพระพิจิตรมารบรมศา,ษา,ษาสันดาทรงแนะน,นำให้ใช้อนาปานุสติกำเพ็ฐานโดยเฉพาะไม่ต้องภาวนาบทใดๆทั้งหมดแต่ถืงนไปพิจารณาและพิจา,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 ารณาเ้าววจิตลันสร้างอยู่แล้วก็จะช่วยกันสร้างใหญ่เพื่อให้กำหนดรู หายใจเข้าให้ใจออกลาหล้ใจเข้ารู้อยู่ว่ายใจเข้าลาหล้ใจออกรู้อยู่ว่าให้ใจออกเอาเพียงเท่านี้จับเฉพาะลมให้ใจเข้าหายใจออกถ้าจับอย่างนี้มันยังไม่อยู่เอาละไม่เอาเฉยๆเอานิมิตเข้าไปด้วยนิมิตอันนี้ไม่ใช่ภาพให้ใจเข้าใจออกหนึ่งคู่นับเป็นหนึ่งนับไปด้วย ให้ใจเข้าใ,ใจออกนับไปสองถึงคู่ที่สองคู่ที่สามคู่ที่สี่ถึงคู่ที่สิบตายเกินในว่าตายจนหนึ่งถึงสิบเราจะไม่ยอมแอบอารมณ์จิตสิกอย่างอื่นเราจะจับจิตเฉพาะอารมณ์ลมให้ใจเข้าใ,ใ,ใ,ใจออกเท่านั้นถ้าไม่้องทำมากแค่จิตก็เลิกจิตถ้าจิตไปสร้างถ้าในการบางครั้งการนับม,นม,มันก็ไม่ตรงตัวเหมือนกันมันดิ่นไม่ยอมหยุด อันนี้เราพทธเจ้าท่งนและลำบอกว่าถ้ามันดิ้นไม่ยอมดุก็ให้เลิกเสียถ้าเราไม่เลิกก็มีวิธีอย่างหนึง่งนั่นก็คือปล่อยให้มันคิดไปตามอารมณ์มันอยาจะคิดอะไรเคยคิดตามอธัธยาศัยล้าควบคุมกำลังใจเขาไว้ถ้ามันเลิกคิดอะไรเราจะทรงสมาธิเหมือนนั้น ถ้าเราปล่อยอารมณ์คิดไปแบบนี้ไม่นานประมาณห้านาทีสิบนาทีไม่เกินยี่สิบนาทีไปใหญ่ชาอารมณ์จิตมันก็เย็นเลยมันจะเลิกคิดเพราะมันเลิกคิดเรามาจาับอารมณ์ให้ใจเขาออกตรวน,นี้จะมีอารมณ์ดึงเป็นาทานทันทีแล้วก็จะโทรมาที่อยู่ในน,นั้นคืเป็นวิธีการที่จะระงับติวอนค่อยคยระงับมันไป นิวรณข้อที่ห้าการสงสัยในคำต่างสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องนี้เียมไม่ต้องบอกรมนะถ้าสงสัยน่าจะมานั่งทำเกลือาม,มาอยู่ที่นี่ล่ะไปนอนอยู่บ้านไม่ดีกว่าหรือข้อนี้ไม่ต้องอธิบายเพราะคนที่มานั่งนี่ทั้งหมดแสดงว่าไม่มีความสงสัยเลื่องกันยุบยย่ยกันไป ที่านีบอลทั้งห้ารายการนี้ถ้าเราสามารถระง,งับได้ตามหลัีนี้ใหม่ๆเขาก็จะระงับไม่ได้นานเป็นสองนาทีสามนาทีสี่นาทีห้านาทีหรือสิบนาทีเป็นอย่างมากามาถ้าสิบนาทีมันก็เพ่งแล้วอารางจิตมันก็ยังมันก็จะสั้นแล้วว่าจับมันดึงเข้ามาใหม่มันไปไหนก็ให้มันไปมันเคยนี่มันก็ไปไอจิตที่มันสั้นมาเป็นแส,นแสงๆกลับ อยู่ๆเราก็จะมาจับให้มันนิ่งเฉยๆเมื่อยู่ไม่ได้นานเราก็ถือว่าเท่าทรงจิตเราทรงจิตอยู่ได้บ้างถ้ามันไปเรารู้ว่ามันไปแต่เวลาไม่มากนักเราก็ดึงกลับเข้ามาอีกให้ทรงอารมณ์อยูสักครู่หนึ่งมันก็หนีไปอย่างนี้ก็ยัง,ยงดีกว่าสภาวะเดิมที่เราไม่รู้ว่าท่องทีงง่ยวไปพอแดงไม่จิตก็เราเริ่มมีสมาธิแล้ว เมื่อองสมเด็จพระบักจีแจวกล่าวว่าการกการที่ปรากฏตามนี้กล่าวแล้วอย่างนั้นเ,นเรียกว่าคณนิกาสมาธิซึ่งทรงได้บั่งไม่ได้บั่งดึงนไปดึงกมาแล้วก็จับประทรงไว้ช่วงขณะหนึ่งมันก็ดึงออกไปดึงออกไปแล้วคิดอะไรต่ออะไรบนพอรู้สึกตัวอ้าวีช่นผ่านไปแล้วหรือแล้วก็ดึงกลับเข้ามาใหม่อย่างนี้องค์สมเด็จไปจอมใจเรียกว่าปานิกาสมาธิ อานิการสมาธิแปลว่าสมาธิเล็กน้อยการทรงอยู่องค์สมเด็จพระบรมครูกล่าวว่าผู้ที่ได้คณนิกาสมาธิว,นออาวานันหนึ่งสามารถทรงจิตให้สงบเป็นเซน่วขณะจิตเดียวพระพุทธเจ้ากาาล,ล่าวว่าเราเรียกว่าบุคคลผู้นั้นเป็นผู้ไม่วางจากฌานอานิการสมาธิที่จะทรงไว้ได้เวลาตายจะอยู่สวรรค์ชองเราดีในแบบสบาย เราไปสวรรค์ได้เราก็เหยียดมนุษย์ได้ไม่จะบอกว่าไปสวรรค์สู้ไปพรมไม่ได้ไปพรหมส,สู้ไปยิพทานไม่ได้แต่ขั้นแรกให้ก่อนสวรรค์มไม่ได้ก่อนก็ชือว่าเป็นกาไรผมเสียไปเป็นความดีมีความสุขต่อไปเราก็ก้าวต่อไปสูส่สภาวะแห่งความเป็นผมและพระลิขิตอานเราสำหรับเวลาการที่จะพูดตะนเลยมามากแล้วก็ขันยันบอกหมดเวลาปรากฏแล้ว ต่อทีนี้ไปเขามันดาทช่นพุทธบริษัททั้งหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรง,งจิตให้มั่นสำหรับนักปฏิบัติเพื่อกรรมฐานใหม่ใหม่และเก่าวขาตามพยายามจับลมหายใจเข้าออกให้รู้ลมเข้าลมออกอยู่ถ้าเราจะภาวนาภาวนาตามอฏิยาศัยหรือว่าจะาพิจรณาอะไรก็ได้ใหเป็นไปตามอฏิยาศัยยิ่งกว่าจะได้ยินขึ้นยานบอกหมดเวลา